เกม Roblox ซึ่งเป็นเกมที่มีผู้เล่นหลากหลายกันมาก สามารถ add เพื่อนกันได้ หรือจะทำอะไรด้วยกันก็ได้ เพียงแค่ห้ามแหกกฎ และสิ่งที่หลาย ๆ คนเขาทำกันก็คือ add เพื่อนกัน เพื่อจะได้มีเพื่อนคุยเล่นกัน อย่างผมด้วยนะครับ และผมก็จะมาเล่าเรื่องที่ว่าผมรู้จักอิโตชิ สี่ศูนย์สี่ Channel ได้ยังไง และชื่อจริงของเขาก็คือเฟรม ซึ่งผมจะเรียกว่าพี่เฟรมเพราะผมเป็นน้องของพี่เขานะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าเดือนที่แล้วนะครับ ก็อีกสองเดือนก็จะหนึ่งปีแล้ว ผมรู้จักพี่เขาเมื่อสิบกว่าเดือนที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมยังใช้ ไอ ดี A Super Cool อยู่ ไปเจอพี่เขาใน ไอ ดี The เอ็กซ์ ดี สี่ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่ง ไอ ดี A Super Cool กับ ไอ ดี The เอ็กซ์ ดี สี่ศูนย์สี่ ของพี่เขานะครับ ก็ ไอ ดี A Super Cool ของผมจะมีตัวตนมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด แล้วครับ ส่วน ไอ ดี The เอ็กซ์ ดี สี่ศูนย์สี่ ของพี่เขาก็มีตัวตนมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ซึ่งมันนานเป็นปีเลยทั้ง ไอ ดี ของผมและของพี่เขานะครับ และผมก็ไปเจอพี่เฟรมใน map นี้นะครับ map Free Boom Box อะครับ และช่วงนั้นพี่เฟรมก็ดูเศร้าๆครับ ผมก็เลยมายืนคุยเป็นเพื่อนใน map นะครับ ก็ผมได้เปิดเพลงนึงชื่อว่า Override ครับ ซึ่งเสียงเพลงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช่ครับ ผมเปิดนานไม่ได้ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ ซึ่งเพลงนี้มันเป็นของ X c a r a นะครับ โอเคมาเข้าเรื่องต่อกันเลยครับ พอหลังจากที่ผมเปิดเพลงของ X c a r a ไปเรียบร้อยเพลงที่ชื่อว่า Override นะครับ พี่เฟรมก็ทายได้ว่าเป็นเพลงของ X c a r a นะครับ และหลังจากนั้นผมก็เริ่มบทสนทนากับพี่เฟรมแบบยาวๆ จนตอนมันแบบสามทุ่มสี่ทุ่มแล้ว คือผมอินกับพี่เฟรมมากเลย คือเราคุยเรื่องแซนกันนะครับ ก็เราแบบสนิทกันมากตั้งแต่ตอนนั้น เราคุยเรื่อง Underverse นะครับ และหลังจากนั้นก่อนที่ผมจะออกเกมไปเพื่อที่จะไปนอนนะครับ ผมก็ได้คุยกับพี่เฟรมเรื่องช่องของผมนะครับ ก็ผมชวนพี่เฟรมทำช่องนะครับ และพี่เฟรมก็ได้ทำช่องตั้งแต่นั้นมา แต่ก่อนช่องพี่เฟรมยังเป็นช่องใหม่อยู่จาก YouTube นะครับ แต่พี่เฟรมก็ต้องมาเปิดช่องใหม่ก็เพราะว่าช่องนั้นมันบินแล้วนะครับ และพี่เฟรมก็ได้มาสร้างช่องใหม่อีกทีนึงก็คือช่องนี้นี่แหละ และช่องช่องนี้ก็มาได้ไกลมากถึงผู้ติดตาม สี่ร้อยสี่สิบห้า คนเลย และตอนที่ผมทำช่องกับพี่เฟรมตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆนั้นมา ก็ช่องอันที่มาได้ไกลนะครับ ก็คือดีๆผู้ติดตามผมก็ขึ้นมาเยอะถึง ห หกร้อยห้าสิบห้า กด Subscribe ก็เพราะว่าคลิปนี้นี่แหละครับมาต่อกันด้วยช่องพี่เฟรมกันนะครับ ก็ตอนนั้นพี่เฟรมก็ทำแนววาดรูปตามคำขอนะครับ ก็คลิปแนวนั้นมันเก่ามากแล้ว พี่เฟรมก็เริ่มเล่นเกมพูดเป็นเสียงของพี่เฟรมแท้ๆนะครับ และตั้งแต่นั้นผมก็เพิ่งได้ยินเสียงพี่เฟรมครั้งแรกนะครับ และพี่เฟรมก็ทำเสียงแบบนี้ต่อทั้งทำการ์ตูนจากเกมที่มีชื่อว่า Gacha Life นะครับ อาจจะเป็น Gacha Club ก็ได้นะครับ คือพี่เฟรมทำแนวแอนิเมชันนะครับ แต่พี่เฟรมก็ไม่ได้พากย์แนวนี้หรอกนะครับ ส่วนใหญ่พี่เฟรมจะเขียนเป็นตัวหนังสือแทนนะ แต่พี่เฟรมเขาก็ไปเอาคลิปคนดังมาพากย์นะครับ แล้วเขาก็ให้เครดิตนะครับ ก็ถือว่าดูแล้วมันก็สนุกดีนะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พี่เฟรมดัง ก็คือคลิป Mister Incredible สาม คลิปนี้นี่แหละครับ ซึ่งการดูมีเป็นพันเป็นหมื่นเลยครับ และช่องพี่เขาก็ดังไลค์ก็เริ่มเยอะ ผู้ติดตามก็เยอะมาก คอมเมนต์ก็เยอะสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตอนนึงนะครับ ที่ผมขอ Discord พี่เขาในเกม Roblox Map Funky Friday นะครับ คือผมทนไม่ไหวจริงๆ ผมอยากมีเพื่อนใน Discord สักคนนะครับ ใช่ครับ แล้วพี่เขาก็ยอมให้ผมเข้า Discord พี่เขาไปนะ หลังจากที่เรา add กันใน Discord ผมก็เริ่มโทรหาพี่เขาแบบบ่อยๆ ขึ้นมาทันทีเลยครับ และพี่เขาก็เริ่มได้เติมเกมแล้วเติม Roblox เรื่องแบบแต่งของแต่งตัวอะไรแนวนั้นนะครับ ใช่แล้วครับ ทุกคนก็คงได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพี่เฟรมเขาแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ